Good morning ตอนเช้าครับทุกคน
ตื่นได้แล้วเด้อน้องเพลงพินเอ้ยตื่นได้แล้ว
โอ้ยอีพ่อเอ้ยหนูก็นอนแซ่บแต่ว่ามื้อนี้
นอนแซ่บเท่าไหร่หนูก็ต้องตื่นนะครับ
7 โมงเช้าแล้วเด้อพี่น้อง
น้องเพลงพินของเฮายังบ่ทันได้ตื่นคักปานใดครับแต่ว่าเฮาต้องจับน้องเพลงพินของเฮาขึ้นมาเล่อนะครับผมแอะว่าสิกินนมหลายๆพี่น้องเอ้ยก็ต้องจับมาเล่อเบิ่งทีละ7โมงเช้าลูกข่อยโอ้ย
โอ้ยจะแม่นปลุกหนูไวเนาะพ่อเนาะ
วิถีพ่อลูกอ่อนมาแล้วครับพี่น้องจังไดน้องเพลงพินของเฮาก็ตื่นแล้วนะครับผมทองเบสก็มาเตรียมอ่างอาบน้ำไว้ให้น้องเพลงพินของเฮานะครับนี่ได้อ่างแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมก็วางหมอนลงไปหมอนห้องอาบน้ำของเฮานะครับผมนี่จัด
หมอน
accessory แล้วเป็นที่เรียบร้อยเปิดน้ำอุ่นช่ำๆไว้ให้น้องเพลงพินนะครับผมไว้จะทำสปาได้บาดนี้อุ้ยนี่เปิดไว้จบจ้องจบจ้องน้ำไว้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผมทองเบสก็สิมาเตรียมผ้าเตรียมเสื้อเตรียมผ้าอ้อมนะครับผมนี่เตรียมผ้าแพรไว้ให้น้องเพลงพินของเฮานะครับผมตอนนี้น้องเพลงพินก็ดูกำปั้นถาแล้วเป็นที่เรียบร้อยต่อไปก็ต้องเตรียมผงขมิ้นนะครับผมเทลงไปไว้ให้น้องเพลงพินอาบน้ำช่ำๆนะครับผมผิวพรรณจะได้สวยๆตอนนี้แม่นกของเฮาก็กำลังห่อน้องเพลงพินนะครับผมพอดีวันนี้น้องเพลงพินจะได้สระผมด้วยเบิ่งที่ละพ่อเบียดสระผมให้น้องเพลงพินครับ
เปิดน้ำ อันดับ โอ้เป็นไงเพลงพินสบายดีไหม โอ้สบายดีมากเลยคุณพ่อ
ง่วงนอนบ่ลูกง่วงนอนบ่ว่าซะโอ้ยสุดๆเลยค่ะเบิ่งที่ละพี่น้องเอ้ยเอาพ่อเบียดก็สระผมน้องเพลงพินก็ทั้งหิวนอนทั้งโอ้ยสบายตัวจะเป็นฟินหลายนะครับผมนี่อันดับแรกเราก็ต้องปิดหูไว้ก่อนแล้วครับก็ถูสบู่จุ๊บจับจุ๊บจับจุ๊บจับไปจังไดไปจังไดเพลงพินไปจังไดสบายไหมเบิ่งแนมหน้าแม่นี่ล่ะอีแม่ซอยข่อยแหน่แม่เอ้ยซอยข่อยแหน่อีพ่อจักเฮ็ดอิหยังดอกโอ้ยนี่แล้วๆนะครับผมก็ล้างหัวน้องเพลงพินของเฮาต่อไปก็เตรียมอาบน้ำได้เลยบาดนี้สระผมแล้วเป็นที่เรียบร้อยก็ถูบัดนี้เอาน้ำซอกน้ำคอขี้ไคลขี้แป้นเอาออกให้เบิดน้องเพลงพินของเฮาอาบน้ำแล้วๆนะครับผมก็เอามาไว้บนเตียงนะครับผมนี่แม่นุ่นของเฮาก็สิเตรียมเครื่อง accessory นะครับผมบ่ว่าจะสิเป็นนี่แนวเช็ดตานี่เช็ดตาก่อนเพลงพินเช็ดตาก่อนแล้วก็ทานี่อันนี้เป็นทาครีมโอ้ตอนนี้น้องเพลงพินของเฮาผื่นขึ้นนะครับผมเพราะว่าอากาศร้อนในจักหน่อยลูกข้อยก็กำลังฮ้องเพลงแอะแอะแอะนะครับผมแล้วแล้วทองเบสก็เตรียมผ้าสิไปผ้าไว้ให้ลูกสาวนะครับผมบางทีแล้วผมก็บ่ได้หวีหน้าก็บ่ได้แปรงฟันก็บ่ได้แปรงเอาคักๆนะครับผมวิถีพ่อลูกอ่อนทำได้ทุกอย่างจริงๆนะครับผมมาฮอดก็เปิดน้ำใส่แล้วก็ซักไปเลยบาดนี้ทาเครื่องซักผ้านะครับผมทองเบสก็มาล้างถ้วยซึบๆๆๆแล้วนะครับผมน้องพี่ๆของเฮาก็นอนแล้วเป็นที่เรียบร้อยเพราะว่าอาบน้ำแล้วให้งักๆพ่อเบสก็แต่งตัวแล้วเป็นที่เรียบร้อยเด้อบาดนี้ก็สิเตรียมไปตากผ้าให้ลูกสาวก่อนยกแยกยกแยกเป็นได้พี่น้องวิถีพ่อลูกอ่อนเราต้องทำได้ทุกอย่างนะครับผมหลังจากตากผ้าแล้วเป็นที่เรียบร้อยทองเบสก็มาอัดเสียงเด้อบัดนี้ทำงานน้องเมงพี่ของเฮานะครับผมก็อยากนมแม่นุ่นนะครับผมทองเบสก็ได้จุกหลอกนะครับผมดันใส่นมทองเบียดเอาคักๆสมจริงไหมล่ะน้องปิงปินหลับปุ๋ยเลยน้องปิงปิงของเฮาหลับปุ๋ยอยู่นั่นนะครับผมทองเบียดก็มากินข้าวกับแม่นุ่นของเฮาข้าวเช้าของเฮานะครับผมโอ้เนี่ยกินเป็นตาแซ่บหลายครับพี่น้องมากินข้าวกับแม่นุ่นของเฮายามเช้าๆนะครับผม
ซัก ซ้ำ หลังจาก
กินข้าวแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม กินได้สองคำลูกข้อยก็ตื่นแล้วเป็นที่เรียบร้อยเหมือนกันนะครับผม โอ้ย หัวเซย
นี่ช่วง
เที่ยงของเฮานะครับผม สิ่งที่ขาดบ่ได้นั่นคือน้ำปั่นเด้อพี่น้องเด้อ มากินน้ำปั่นก่อนจักคราว มาซื้อน้ำปั่นไปฝากแม่นุ่นนำครับผม ทองเบสก็ดูดจูดไปพร้อม โอ้ มีแฮงหลายครับผม บรรยากาศยามเที่ยงๆของเฮานะครับผม ครึ้มฟ้าครึ้มฝน แดดเป็นแดดนะครับ ตอนนี้ก็พาแม่นุ่นของเฮานะครับผม มาซื้อของอยู่ตลาดเหมือนกันนะครับผม น้องเพลงของเฮาก็นอนตักกีพ่อเบสแล้วเป็นที่เรียบร้อย เป็นไดล่ะ วิถีพ่อลูกอ่อนจริงๆไหมล่ะ ทำได้ทุกอย่างจริงๆ นอนบ่ทันที่ใดดอกพี่น้องเอ้ย ว่าแต่ปิดประตูเปิดประตูเนี่ยตื่นแล้วเป็นที่เรียบร้อย พุ้นแฮงมีแต่อยากเว้านำพ่อกับแม่โลดเด้นี่ ฝนก็ตกนะครับผม ไปนำทางของเฮานะครับผม มาฮอดบ้านแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม โอ้ ซื้อแนวกินมาเยอะแยะเต็มไปเบิดนะครับผม อันนี้แม่นุ่นของเฮาก็กำลังไหว้น้ำแดงอยู่นะครับผม ศาลปู่ย่าตายายอยู่หน้าบ้านนะครับ เบิ่งแนวกินยามแลงของเฮาครับพี่น้อง บาดนี้ โอ้ย เตรียมกินข้าวแลงนำกันครับ บาดนี้น้องเพลงของเฮาก็ตื่น จะแม่นคักหลาย นอนบ่หลับจักเทื่อ ลูกข้อยฝันดี ราตรีสวัสดิ์เด้อเพลงพิณเอ้ย